แก้วก็เลยหาสี blush ที่ออกโทนน้ำตาลส้มนิดๆนะคะ เดี๋ยว pigment ชัดนะคะ แล้วก็เนื้อเป็นแบบฝุ่น สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะ เรากลับมาพบกันอีกแล้วสำหรับวันนี้นะคะ แก้วคิดว่าแก้วอยากจะมาลองเล่น สีที่เราลองเลือกมาว่ามันจะเข้ากันไหม นั่นก็คือนี่เลยค่ะ Cute Press นะคะ ที่เขาออกคอลเลกชันใหม่มากกว่าแบบ 40 ชิ้น แก้วก็เลยหาสี blush ที่ออกโทนน้ำตาล ส้มๆ ประมาณนี้ออกมาแต่ยังไม่ได้สวอตนะ จะมาลองกันในคลิปนี้เลยนะ เราก็ควรหาโทนลิปที่แบบว่าใกล้ๆเคียงกัน เหมือนจะไม่ใกล้เท่าไหร่ แต่ก็เดี๋ยวมาลองกันดูนะคะ สิ่งที่เป็นพระเอกของเราวันนี้ก็คืออันนี้ Cute Press Wake Up Powder Fix Blush เบอร์ 01 นะคะ ชื่อสีว่า Cinnamon ซึ่งสีก็จะออกเป็นโทนน้ำตาลอยู่แล้วเนาะชื่อสี เปิดมาเลย ใกล้ๆยังไม่ได้สวอตมาลุ้นไปพร้อมๆกันนะคะว่าจะน้ำตาลถูกใจเราไหม เหมือนจะออกติดส้มหน่อย ส้มนิดๆนะคะ เดี๋ยวปาดให้ดูตอนนี้คือ มือเลอะมากๆนะคะ แต่ให้ดูตรงนี้แล้วกัน ที่ฝ่ามือนะคะก็จะได้เป็นสีประมาณนี้ เป็นส้มน้ำตาลกันที่หน้าเลยแก้วเช็ดแปรงให้มีแต่สีนี้เรียบร้อยแล้วนะคะ เกลี่ยโอ้ออกสีประมาณนี้เห็นสีอยู่นะ พอลงที่แก้มจะออกโทนส้มๆน้ำตาล ใครชอบสีประมาณนี้น่าจะชอบเลย pigment ชัดนะคะ แล้วก็เนื้อเป็นแบบฝุ่นทุกคนอะเนี่ยคือสีแบบที่คิดเลย ใครเป็นสาวโทนส้ม ใครเป็นสาวแบบ autumn อะไรแบบเนี้ยปะจึ้งปะจึ้งปะจึ้ง เดี๋ยวลองอีกฝั่งหนึ่งเลยนะคะ เกลี่ยแบบนี้ สีน่ารักทุกคนแล้วก็ตรงปกก็คือสีทาออกมาก็จะได้แบบที่ตลับเห็นปะ ไม่ต่างกันมากเลย สวย ถูกกันที่ลิปนะคะ ลิปไม่แน่ใจว่าทำไมเลือกสีนี้มา ตอนนั้นเดี๋ยวขอดูก่อน อ๋อใช่มันติดส้ม อ่านว่า power นะ เมื่อกี้อ่านว่า powder ใช่ปะ power fix matte lip quick นะคะ อันนี้จะเป็นเบอร์ OR01 อันนี้จะเป็นสี RD10 นะคะ เป็นตัวแท่งนะคะ สีแดงแก้วกะว่าจะเอามาทาด้วยกันนะคะ ก็เลยเลือก2สีนี้มา ทาลงที่ปากนะคะ ก็จะเป็นประมาณนี้ คือเราอะลองสวอตแล้วเราหาสีที่เป็นโทนน้ำตาลไม่เจอ เนื้อคือ soft แล้วก็นุ่มมาก แต่รู้สึกว่าสีมันไปคนละทางว่ะแก มันคือส้ม อันนี้คือส้มอิฐ แต่เนื้อดีมากเลยอะลิปคือเนื้อแบบ soft แล้วก็นุ่มมาก แต่ว่าขอ trick นี้ให้มันแบบว่า เห็นปะ ไปสีเดียวกันแก มันทำได้ นี่โอ้ยฟุ้ง เหมือนมีกลิ่นอายของแบบว่าแก้มนิดนึง แต่ก็คือติดส้มเราจะเติมแดงเข้าไป ถูกมาก ถูก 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 รู้สึกว่าลิปของ Cute Press อ่ะเขาทำเนื้อ matte ได้ดีนะคะ คือ matte แบบสบายปาก matte แบบไม่แบบ หยุ่ยอะบอกไม่ถูก คือ matte แบบไม่แห้ง เนี่ย คือมัน <sighs> combination Finish look ค่ะ ทุกคนคิดว่าไงลุคนี้แก้วรู้สึกว่าแอบชอบสีปากมากๆเลยอะคือสีมันแบบ มันสวยมันนูดมันบึนอะส่วนสีแก้มนะคะ แก้วคิดว่าถ้าเราไม่มองว่าคลิปนี้เราหาโทนน้ำตาลใช่ไหม สวยค่ะ เขาจะออกเป็นโทนส้มออกเหลืองๆแบบนี้นะคะ แต่ว่าเรากำลังหาบัตรสีน้ำตาลที่ราคาแบบน่ารักอยู่ อันนี้ก็พอส้มน้ำตาลได้ แต่ยังไม่ได้น้ำตาลจ๋าๆนะคะ เดี๋ยวไว้ครั้งหน้าลองหาของมาเล่นกันอีกนะคะ แต่โดยรวมของวันนี้ของ Cute Press ก็คือทำถึง ก็ชอบลุคนี้เลยนะ รู้สึกว่าสดใสแล้วก็แก้มก็พอปปากก็พอปคือแบบว่า ประจึ้งอะเธอ ก็ไปลองกันดูได้นะคะ Cute Press Collection นี้สีให้เลือกแบบอย่างเยอะค่ะทุกคนวันนี้เอามาเล่นกันแบบ 3 ชิ้นนะคะ วันนี้ขอตัวลากันไปเท่านี้ไว้เจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้า ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ ขออภัยที่นานๆมาที แต่ว่าจะพยายามมา หรือว่าถ้าใครที่ต้องการดูคลิปแบบทุกวันทุกวันจริงๆนะคะ ก็ใน TikTok Instagram นะคะ ส่วนแบบภาพก็ใน Facebook ของแก้วเลยค่ะ วันนี้ลากันไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย